ค่ะก็เช้านี้ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ขอสวัสดีวันปีใหม่ไทยทุกท่านนะคะเช้านี้สาวปานก็เตรียมตัวมาใส่บาตรนะคะตอนเช้านะคะที่กกอกนะคะ ใส่บาตรนะคะ ปีใหม่ แล้วนะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ค่ะปะไปใส่บาตรกันค่ะพระก็กำลังจะเดินมานะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้นะคะ
วันวันคือวันนี้ วันพุธวันอังคารบ่วันเพอวันนี้วันพุธบ่ เออจมพ่อรถบุญบุญอยู่ไปวันพุธหรือไปทางเรือบ่ฮะ ไปตลาดหรือไม่ไปบ่ป้าป่า
ไม่รู้เลย ค่ะก็ใส่บาตรวันนี้นะคะก็วันนี้วันที่หนึ่งมกรานะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะก็ข้ามมาปีนี้แล้วนะคะค่ะก็เป็นปีใหม่แล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะคิดหวังสิ่งไหนสมความปรารถนานะคะสิ่งไหนที่มันไม่ดีนะคะก็ทิ้งไว้กับ ปีเก่าที่ผ่านมา เก็บเอาแต่สิ่งดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตนะคะอยู่ในความทรงจำของเรานะคะ ปะนะคะพี่สมรมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แม่ของสาวปานนะคะปีใหม่ปีนี้นะคะก็ขอบคุณพี่สาวนะคะพี่สมรคันธวงศ์นะคะจากอเมริกานะคะเดี๋ยวจะมีอะไรให้แม่ของสาวปานนะคะไปดูกันค่ะ นี่นะคะก็พี่สมรนะคะก็มีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะคะแม่สาวปานนะคะก็ นี่ค่ะ มอบเงินให้นะคะหนึ่งพันบาทนะคะ เกลือกงเกลือไก่แล้วให้อาหารไก่แล้ว เพื่อนก็เลี้ยงไก่นึ่งข้าว กองฟืน นะคะ อ้าวแม่ <laughs> หวัดดีจ้าหวัดดีเอฟ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ซี เร็วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันปีใหม่เนาะนะคะก็ พี่สมรนะคะคันธวงศ์นะคะก็มีอะไรจะให้แม่นะคะค่ะจะให้เงินแม่นี่แหละนะคะ ให้เงินอะไรเขาเรียกว่าปีใหม่ไทย ปีใหม่ให้ของขวัญให้เซอร์ไพรส์นะคะ นึ่งข้าวอยู่นะคะนี่ก็นี่นะคะ นึ่งข้าวอยู่ จะ ให้หนึ่งพันบาทนะคะให้แม่เอาไปใช้นะคะ หนึ่งพันบาท
ขอบคุณเด้อขอบคุณมากๆเด้ออายุ ยืนยาวนานนะร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ตื้นตันใจไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ ไม่ออก ขอบคุณที่ไม่ใช่ญาติก็ยังเมตตาสงสาร ให้ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้หลานให้ลูก ให้ยายด้วยขอบคุณมากๆขอบคุณด้วยใจเด้อขอบคุณจริงๆ
ค่ะ ค่ะก็ขอให้พี่สมรขอให้
ขอให้
ลูกสมรก็ได้
นาสมรจงมีความสุขความเจริญตลอดไปขอให้ ได้พึ่งพาอาศัยต่อไปให้ลูกหลานได้พึ่งพาอาศัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย อายุยืนยาวเด้อสาธุพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครอง สาธุปกปักรักษาได้ให้อยู่ดีมีแหงเด้อเดินทางไปไหนมา ไหนให้ปลอดภัย อย่าได้มีโรคภัยมากล้ำกาย สาธุ สาธุ สาธุเด้อพูดอะไรไม่ออกมากมาย ตื้นตันใจดีใจที่
จ้าแกดีใจ
ที่เมตตาสงสารลูกและหลานและยายด้วยนะขอบคุณมาก ๆ เลยไม่รู้พูดอะไร
ค่ะ จ้า อืมโอเคนะคะ ไปค่ะ หนึ่งข้าว ค่ะก็ขอขอบคุณจริงๆเลยนะคะพี่สาวนะคะพี่สมรนะคะค่ะที่เมตตานะคะก็ขอให้พี่สมร เจริญรุ่งเรืองนะคะมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งไหนสมความปรารถนานะคะ ค่ะ ก็ ของขวัญปีใหม่นะคะพี่สมรก็ให้สาวปานด้วยนะคะให้ลูกด้วยนะคะพี่เขาให้ รางวัลมาให้ ของขวัญปีใหม่นะคะจำนวน สามพัน บาทนะคะค่ะก็ให้ สาวปานให้แม่ด้วยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะก็ขอขอบคุณจริงๆเลยนะคะค่ะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณแม่ก็ตื้นตันใจนะคะถึงจะไม่ใช่ญาติ ถึงจะไม่ใช่พี่น้อง แต่ เอฟ ซี พี่สมรยังให้แกนะคะก็ให้แกตลอดนะคะให้ พี่สมรนะคะก็ให้แม่นะคะสปานก็ให้แต่ละครั้งนะคะก็ทำคลิปนะคะ ให้ทุกครั้งนะคะขอบคุณจากใจนะคะขอบคุณมากเลยค่ะพี่สาวนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ตื้นตันใจนะคะขอบคุณที่ ไม่ทิ้งพวกเรานะคะขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ